น้ำใสไม่เท่ากับน้ำสะอาด โคลิฟอร์มในน้ำดื่มกำลังบ่อนทำลายสุขภาพคนทำงานไทย เสี่ยงมะเร็งไม่รู้ตัว ในวันที่ผู้คนเริ่มลงทุนกับสุขภาพมากขึ้น ทั้งอาหาร อากาศ และเวลานอน สิ่งที่หลายคนยังมองข้าม กลับเป็นสิ่งที่เราดื่มทุกวัน คือน้ำ แม้น้ำในแก้วของคุณจะใสสะอาดจนมองทะลุได้ แต่มันอาจซ่อนโคลิฟอร์มแบคทีเรีย E. coli หรือสาร พี เอฟ เอ เอส ซึ่งเป็นต้นตอของอาการท้องเสียเฉียบพลัน ไปจนถึงโรคมะเร็งในระยะยาว เชื้อโรคที่มองไม่เห็นกำลังสะสมอยู่ในร่างกายของคุณ จากข้อมูลของกรมอนามัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระบุว่า กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำบริโภคที่สุ่มตรวจทั่วประเทศ พบการปนเปื้อนโคลิฟอร์มแบคทีเรีย และอีกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์พบเชื้อ E. coli ซึ่งชี้ว่ามีของเสียจากอุจจาระปะปนในแหล่งน้ำ ผลกระทบไม่ได้เกิดแค่ท้องร่วงหรืออาเจียน แต่รวมถึงการสะสมของสารพิษ เช่นตะกั่ว สารหนู และสารเคมีถาวร ซึ่งอาจพัฒนาเป็นโรคร้ายอย่างลำไส้อักเสบเรื้อรัง ไตวาย หรือแม้แต่มะเร็ง กลุ่มเสี่ยงที่ต้องระวังให้มากที่สุดคือคนในบ้าน ทั้งเด็กเล็ก ร่างกายขาดน้ำง่ายเมื่อท้องเสีย ผู้สูงอายุภูมิคุ้มกันต่ำ เสี่ยงติดเชื้อแทรกซ้อน ผู้ป่วยเรื้อรัง การติดเชื้อซ้ำอาจทำให้ฟื้นตัวยาก สิ่งที่ดูเล็กอาจเป็นจุดเริ่มของปัญหาใหญ่ โดยเฉพาะในบ้านที่ยังใช้น้ำบ่อ น้ำฝน น้ำประปาที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อ หรือเครื่องกรองคุณภาพต่ำ เครื่องกรองน้ำไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยอีกต่อไป หากเรายอมจ่ายเพื่ออาหารดีๆ ทำไมถึงไม่ยอมจ่ายเพื่อน้ำที่ร่างกายรับเข้าไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของแต่ละวัน เครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ ยู วี หรือระบบฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียขั้นสูง กำลังกลายเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าจำเป็นของคนเมืองยุคใหม่ และตลาดนี้ยังเปิดกว้างให้แบรนด์ที่ตอบโจทย์คนรักสุขภาพ ธุรกิจน้ำดื่มและเครื่องกรองน้ำในไทยกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยน คนกำลังเปลี่ยนจากประหยัดน้ำเป็นเลือกน้ำที่ดีต่อร่างกาย โอกาสทางธุรกิจอยู่ตรงจุดที่คนเพิ่งเริ่มตระหนักว่า ความใสไม่เท่ากับความปลอดภัย ทั้งในมิติของสุขภาพครอบครัว และสินค้าเพื่อคุณภาพชีวิต เพราะในอนาคต น้ำดื่มที่เชื่อถือได้ อาจกลายเป็นสินค้าพรีเมียมใหม่ของทุกบ้าน